สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอาบายี ค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปบ้านทรงไทยด้วยกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปสิ
ค่ะ และที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านทรงไทยนะคะ เราก็จะเห็นว่าทุกๆอย่างเนี่ยจะออกแบบโดยบ้านทรงไทย และใต้ถุนอาคารบ้านนะคะ เราก็จะเห็นว่าส่วนมากเนี่ยจะประดับด้วยเขาสัตว์ หรือว่าเรือ หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วแต่ตามบ้านค่ะ ค่ะ แต่บ้านนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ ก็คือจะมีเกวียนอยู่หน้าบ้าน ค่ะ และบ้านดำนะคะ จะมีสัตว์เลี้ยง2ชนิด นั่นก็คืองูกับนกนะคะ แล้วกรงตรงนี้ก็คืองูค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วมันเพิ่งกำลังกินอิ่มนะคะ มันก็เลยนอนหลับอยู่และสัตว์เลี้ยงของที่นี่อย่างหนึ่งก็คือนกนะคะ นกตัวนี้สามารถพูดได้เลยนะคะ สวัสดี และตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่หอศิลป์กันค่ะ กันเลยค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ ทางเข้าประตูหอศิลป์เนี่ยนะคะ ก็จะแกะสลัก ไปด้วยไม้นะคะ และเป็นรูปทรงลายไทยค่ะ ค่ะ และโต๊ะนี้นะคะ ก็คือโต๊ะนั่งกินข้าวของอาจารย์ถวันดัชนีนะคะ จะพาเพื่อนๆมากินข้าวเย็นด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูห้องน้ำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ
1
ค่ะ แล้วห้องน้ำนะคะ ก็จะประดับไปด้วยหอย ไปด้วยของสัตว์และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะไปบ้านดำแกลเลอรี่ด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็สามารถมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และโต๊ะนี้นะคะก็คือ <laughs>
3 2 1
ค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปดูห้องน้ำกันนะคะ
ป้าพูดสิตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
มันกำลังเยอะแยะมันเพิ่งกินอิ่ม
แล้วมันเพิ่งกำลังกินอิ่มนะคะ มันก็เลยนอนหลับอยู่ค่ะ